เอาละพี่น้องหมันแล้วครับ นี่เดินหาจักพักหนึ่ง <laughs> นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นู่นแหละครับพูนแหละครับ สวัสดีพี่น้องนะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับวันนี้ก็วันหยุดเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ออกป่ามานานวันนี้ พร้อมแล้วครับผม <laughs> คันไม้คันมือมานานครับฤดูการหาเห็ดนะครับ ก็เดินมาหาสักพักหนึ่งนะครับอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสักหน่อยนึงนะครับ ดิ้นยังการอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับเห็ดโคนแดงครับผม นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นู่นแหละครับพูนแหละครับ นี่ นู่นแหละครับ นู่นละพี่น้องนู่นแหละครับ นู่นแหละครับ นี่หมานละครับ หมานละครับหมานละครับ นี่พี่น้องนี่ เฮ้ย ฝนตกครับแหม ผมหมานละครับ โอ้ย เต็มตุบๆเลยเอาหมานครับหมาน <laughs> โอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวแค่กันเลยครับฝนเกิดกำลังจะตกครับผม มารับชมด้วยกันครับผมมาเก็บเห็ดด้วยกันครับฝากอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยครับผม วันนี้เห็ดโคนแดงครับผม แล้วพี่น้องนะครับก็มาแคะด้วยกันเลยนะครับ เห็ดโคนแดงนะครับมันเป็นเห็ดปวกชนิดหนึ่งนะครับหรือชาวบ้าน บางบางบ้านก็จะเรียกเห็ดปวกไฟนะครับ นะครับเห็ดโคนแดงก็จะ ขึ้นอยู่กับพวกปวกนี่แหละครับมันจะเป็นปวกแดงนะครับ ก็จะออกเฉพาะเป็นฤดูของมันครับ ดอกสวยๆขาวๆครับ เอานี่เลยพี่น้อง สองดอกสวยๆครับ เก็บแต้มครับผม มาเห็ดคนขาวครับ ถ้าดอกแห้งกันแหละ นี่ กำลังเกิดครับ หมูน้อยๆแล้วครับนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวปั๊บใหญ่ครับ พวกปลาหมูใหญ่ๆนะเนาะ เห็ดโคนขาวอร่อยครับ จะไม่ค่อยเหนียวเท่าเห็ดโคนแดง เอาเดี๋ยวเก็บกันเลยครับผม เอาพี่น้องเดินข้ามไปข้ามมาดูครับ ตอนแรก เอาตรงนั้นเลยครับเนี่ย นี่ นะเห็นอยู่แค่นี้ เดินไปเดินมา นี่ครับ กำลังพุดครับเห็ดโคนขาวครับ เออพี่ต้องเขี่ยหาดีๆเนี่ย ถ้าเกิดเจอหมู่ใหญ่ก็ใหญ่ขั้นเลยครับเห็ดโคนขาว ก็นี่ ว่างอยู่ข้างตะกร้าผมไม่เห็นครับ เออ เดินเตะไปเตะมาอยู่ นี่ตอนแรกผมเห็นแค่ แค่ดอกนี้ดอกเดียวครับเห็นจริงๆแค่ดอกนี้ดอกเดียว แล้วก็ กำลังจะมาเอา เกือบที่เหยียบไปครับ เออว่ะ <laughs> เอาเดี๋ยว แคะเลยครับค่ำแล้ว นี่ครับดอกกำลังหวานเลยครับขนาดนี้ ฝนตกยังไม่ชุบดีมากเท่าไหร่ครับ มัดอย่างนี้ หนาที่มัดแล้วเนาะ <laughs> อ่ะตรงนี้สามดอกครับ นี่ครับ ดอกสวยๆครับ ดินแข็งครับตรงนี้ก็เลยดอกไม่ยาวไม่ใหญ่ อ่าพี่ครับผม อืมแตกหมดเลยจ้ะ อืม เอานี่แหละครับผลงานของหย่อมนี่ พอต้มอยู่นะครับผม เอาไปต่อครับ พระพึ่งมิมครับ ที่มีหัวหน้าอยู่ตรงว่า แล้วก็เขย่าดูแป๊บนึงครับ เอานี่แหละครับเอาซดครับ <laughs> มีน้ำอยู่นะครับผม ไปต่อครับผม โอเคพี่น้องนะครับก็ไม่ได้ปิดคลิปกับป่าหรอกครับลืมนะครับมาถึงบ้านแหละอันนี้เป็นล็อตแรกที่ได้นะครับก็เป็น เห็ดสดๆนะครับที่ได้จากป่ามันนะครับอันนี้เป็นเห็ดโคนแดงนะครับ นี่เห็ดโคนขาวนะครับซึ่งเห็ดโคนแดงจะเกิดก่อนเห็ดโคนขาวนะครับเห็ดโคนขาวก็จะเกิดท้ายๆฤดูกาลจักหน่อยนึงนู่นนะพูนละกับประมาณปลายๆกันยานะครับ ก็จะเป็นฤดูกาลของ เห็ดโคนขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนแดงนะครับ ไม่รู้ทำไมถึงเรียกเห็ดโคนแดงก็ดอกมันแดงๆนะครับ ก็เลยเรียกเห็ดโคนแดงบางที่ก็เรียกเห็ด เห็ดอะไรเห็ดไฟเห็ดดอกเห็ดจิกเห็ดตาบเห็ดเติบอะไรไม่รู้นะครับนะครับ แต่วันนี้แรมโบ้มันคือเก่าครับผมนานๆได้เข้าป่าทีนะครับ ก็ยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยครับผม วันนี้สวัสดีครับผมมันๆครับผม ดอกตุ่มๆสวยๆหวานเจียงหวานจ้วงหวานจ้วงครับผม <laughs>